ไปกันที่เรื่องราวของฟิลิปปินส์และสหรัฐให้ดูข่าวนี้จาก วี โอ เอ ไทย ฟิลิปปินส์เขาระบุว่าเส้นทางการลาดตระเวนร่วมระหว่างฟิลิปปินส์และสหรัฐ ที่เริ่มต้นที่เกาะ มาวูลิสทางตอนเหนือ ห่างออกไปจากไต้หวันหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ย เขาลาดตระเวนร่วมกันใกล้กับไต้หวันและไต้หวันก็ไฟเขียวเพื่อท้าทายจีนแผ่นดินใหญ่ สหรัฐอเมริกามาลาดตระเวนแถวนี้ ไปสิ้นสุดที่ทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตก ที่รัฐบาลในกรุงมะนิลาใช้เรียกพื้นที่ทะเลจีนใต้ในบริเวณเขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือ อี อี ซี ของตนเอง อย่าลืมว่าประธานาธิบดีบองบอง นะฮะและผู้นำของไต้หวันในยุคนี้ และผู้นำของสหรัฐอเมริกาในยุคนี้มีจุดยืนที่ชัดเจนต่อจีนแผ่นดินใหญ่ ล้วนแล้วแต่ มีความพร้อมในการที่จะโชว์ ว่าไม่ยอมปล่อยพื้นที่พิพาทให้เป็นของจีนแผ่นดินใหญ่ มาโกสจูเนียร์เขาระบุผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ใน Twitter ใน X เนี่ยว่าการลาดตระเวนทางอากาศและทางทะเลเป็นเวลา สาม วัน ถือว่าเป็นความริเริ่มที่สำคัญ ในการเสริมสร้างศักยภาพในการทำงานร่วมกันระหว่างสองประเทศ และเขาบอกได้ว่ามีความมั่นใจว่าสิ่งนี้จะก่อให้เกิดความมั่นคงและเสถียรภาพแก่ประชาชน ชาวฟิลิปปินส์ นะและชาวสหรัฐ ผมไม่แน่ใจคือในที่สุดแล้วมันเป็นการท้าทายจีนหรือเปล่า สถานการณ์ตอนนี้มันเลวร้ายลงมาเรื่อยๆแต่มันไม่ได้แย่ถึงขั้นจะรบกัน การฉีดน้ำเมื่อวานนี้ที่ผมโชว์ภาพให้ดูเนี่ย ระหว่างทางการฟิลิปปินส์และจีนเนี่ยนะฮะใกล้ๆกับ Second Thomas Shoal เนี่ยก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งการลาดตระเวนพร้อมกันระหว่างไต้หวันฟิลิปปินส์และสหรัฐอย่างต่อเนื่องทำให้โฆษก สถานทูตจีนประจำสหรัฐ นายหลิวเผิงหยูเขาบอกว่าจีนเชื่อว่าความร่วมมือทางด้านกลาโหม และความมั่นคงระหว่างประเทศต้องนำมาซึ่งสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค ความร่วมมือเหล่านั้นไม่ควรเป็นการยกระดับความขัดแย้ง บั่นทอนความเชื่อมั่นระหว่างประเทศ และไม่ควรที่จะเป็นการมุ่งเป้าไปยังบุคคลที่สามด้วยขณะที่สถานทูตจีนประจำกรุงมะนิลา ไม่ได้ให้ความเห็นนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์อื่นซึ่งคล้ายๆกับเหตุการณ์นี้ ฟิลิปปินส์ในยุคโปรสหรัฐยุคนี้เนี่ยตัดสินใจให้สหรัฐอเมริกามาใช้ฐานทัพ ในฟิลิปปินส์เพิ่มอีกสี่แห่งนะฮะ ซึ่งอันนี้รวม ถึงฐานทัพเรือที่อยู่ไม่ไกลนะจากไต้หวัน และการซ้อมรบร่วมกันครั้งใหญ่ที่สุดซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะฮะก็ สร้างความหวั่นวิตกกัน อพอสมควรนะครับในหมู่คนซึ่งเกรงว่าสถานการณ์มันอาจจะ ลุกลามบานปลายขึ้นมาในในอนาคต นะครับ